จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปลี่ยนมือหรือเปล่ามาดูโปรแกรม ห้า นัดต่อไปของเหล่าบรรดาทีมใหญ่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันครับผมโดยณตอนนี้แข่งไปทั้งหมด แปด นัดเท่ากันนะครับผมอาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงอยู่ที่ สิบเก้า คะแนนครับแล้วก็แมนซิตี้ สิบหก ลิเวอร์พูล สิบห้า คะแนนครับผมโปรแกรม ห้า นัดต่อไปของอาร์เซนอลเนี่ยสามนัดต่อไปเนี่ยถือว่างานเบาไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับผมเล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็ออกไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็ซันเดอร์แลนด์แต่มันจะเป็นหนักสองนัดนี้ครับศึกลอนดอนดาร์บี้ครับผมเจอสเปอร์แล้วก็เจอเชลซีออกไปเยือนเชลซีเนี่ยถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับของอาร์เซนอล ส่วนแมนซิตี้ครับแมนซิตี้ก็ถือว่าหนักอยู่นะไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าแมนซิตี้เองเนี่ยต้องออกไปนี่ครับผมต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูล โอ้โหคือต้องไปตัดแต้มมันเองกับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าโอ้โหเจอทีมไหนก็ไม่ง่ายแล้วครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยฟอร์ม drop มาสี่นัดติดแล้วนะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยภาพรวมก็ถือว่าไม่ง่ายเพราะต้องเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ของแสลงเก่าแล้วก็ออกไปเยือนแมนซิตี้นะครับผมที่ต้องไปตัดแต้มมันเองดูโปรแกรมทั้งห้านัดแล้วเนี่ยอาร์เซนอลดูเหมือนจะได้เปรียบนิดๆนะครับผมเพราะว่าทั้งลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ต้องไปตัดแต้มกันเอง แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับคิดว่าจ่าฝูงภายในห้านัดนี้จะมีการเปลี่ยนมือหรือเปล่าหรืออาร์เซนอลจะครองจ่าฝูงไปยาวๆจนแชมป์หรือเปล่าครับผมสำหรับผมนะแบบนี้เนี่ยอาร์เซนอลหนาวยาวๆครับ